ไปดูข่าวไทยลีกกันหน่อยมีปรับกันโอ้โหเขาบอกว่าร่วมแสนนะฮะโค้ชเบ๊ไพโรจน์บวรวัฒนดิลกกุนซือของสุพรรณบุรีล่าสุดโดนปรับไป2แบน2แมตช์
ใช่ครับ แบน2แมตช์แล้วก็ปรับเงินอีก
ใช่
10,000 บาทก็เกมที่ เขานำสุพรรณบุรีเนี่ยบุกไปเอาชนะท่าเรือถึงถิ่นนะฮะ2-0
ครับ อืม
เมื่อวันที่
อืม
22 กันยายนที่ผ่านมา
อืม
เหตุเกิดประมาณนาทีที่ 75 นะฮะ
อืม
มีรายงานว่าตอนนั้นโค้ชเบสเนี่ยเริ่มออกจากเขตเทคนิคแล้วนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีเคสที่ เหมือนผู้เล่นของเขาเนี่ยโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวล์
ครับ อืม
ก็เลยเอา ID card เนี่ยเขวี้ยง ลงพื้นเลยทันทีนะฮะ
<laughs> ระบายโทสะ
ใช่แล้ว match com ก็เห็นพอดีก็รายงานเรื่องไป
<laughs> อืม อืม
ก็โดนปรับไปนะฮะอย่างที่เราบอก
ใช่อืมอืม
ก็เสียหายเหมือนกันนะครับแมตช์ที่แกจะพลาดคุมสุพรรณบุรีเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็นัดที่ เปิดบ้านพบกับ BG นะฮะในวันที่ 30 กันยายนนี้แล้วก็ต่อด้วยเกมบุกเยือนประจวบนะฮะในวันที่
อืม อืม
3 ตุลาคม
โอ้โหเท่ากับว่า2เกมต่อไปนี้ <laughs> สุพรรณบุรีจะไม่มีคนเบคุมข้างสนามนั่นถือว่าเสียหายหนักนะ
ใช่
ก็ไม่แน่ใจว่าแก เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเพราะการออกไปอย่างนั้นเนี่ยก็เห็นภาพเห็นกันอยู่ทำให้ก็ต้องเขียนรายงานเพื่อ
ครับ
match commissioner ก็ต้องเขียนรายงานแล้วก็โดนปรับกันอย่างนี้แล้วก็เสียหายกับทีมด้วย
ใช่ใช่
ก็ที่สำคัญจะกลับมาได้ในเกมนัดสุดท้ายที่จะต้องเจอกับชัยนาทโอ้โหนั่นก็ถือว่าไม่รู้แล้วผลงานจะเป็นยังไงเพราะว่า2เกมไม่มีคนเบเนี่ยโอ้โหมันน่าจะเสียหายสำหรับสุพรรณอ่ะ
คือสุพรรณยังไม่ได้รอดตกชั้นเต็มตัวนะ
ใช่ไง
โอ้แล้วไม่มีแกด้วยนะครับ
อืม อืม
กังวลเหมือนกันนะ
ครับอืม
ยังมีอีกหนึ่งเคส
ครับครับ
ก็เป็นเคสของนูรูศรียานเกมนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็ในเกมที่ท่าเรือนะครับบุกไปพ่ายต่อเชียงราย 0-2 เมื่อวันที่
ครับ
12 กันยายนที่ผ่านมา
อืม
มีรายงานว่าหลังจบเกมเนี่ย นูรูเนี่ยแกไปถีบไปพังประตู
เดือดเหมือนกัน อืม
ห้องพักนักกีฬาทีมเยือน
อ่าฮะ
ซะงั้น
อ่าฮะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ก็เป็นเคสที่นูรูนก็โดนปรับไปเหมือนกัน 10,000 บาทดอกบอกก็ไปนะฮะเพราะว่าด้วย อาจจะอารมณ์ฉุนเฉียวว่ากันเถอะก็เลย
ครับ
ไปพังประตู ของสนามเขาก็เรียบร้อยไปนะฮะอืม
ใช่ครับ ก็เป็น บทลงโทษของไทยลีกสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ
ใช่ ครับ